สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้ครับผมไปเจอเรื่องที่น่าประหลาดใจเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสมการของคณิตศาสตร์มานะครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
อ่ะขึ้นให้ดูก่อนนะครับนี่ครับจากโจทย์นี้นะครับห้าสิบบวกห้าสิบคูณสองมันควรจะต้องตอบเท่าไหร่ครับตรงนี้เสียงแตกเป็นสองเสียงครับบ้างก็ตอบว่าสองร้อยบ้างก็ตอบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบครับทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับเพราะว่าสมการนี้ไม่มีวงเล็บครับส่วนมากคนก็จะคิดเรียงจากซ้ายไปขวาบางคนก็บอกว่ากฎคณิตศาสตร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อความชัวร์ครับเอาเครื่องคิดเลขมากดครับแต่เครื่องคิดเลขของสองแบบก็แตกต่างกันอีกอ่ะเป็นยังไงเนี่ยผมทำให้ดูนะครับจากโจทย์โจทย์ขึ้นไว้ข้างบนให้นะครับห้าสิบบวกห้าสิบคูณสองนะครับผมเลือกเครื่องคิดเลขก่อนนะครับห้าสิบบวกห้าสิบคูณสองคำตอบคือสองร้อยนะครับทีนี้มาดูครับถ้าเป็นเครื่องคิดเลขในมือถือนะครับอ่าโอเคห้าสิบ บวกห้าสิบคูณสองคำตอบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอ้าว อ่าเครื่องคิดเลขสองร้อย มือถือหนึ่งร้อยห้าสิบ ทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะครับอ่ามันเกิดอะไรขึ้นครับอ่าทีนี้ครับผมก็เลยต้องไปหาดูนะครับหาดูกฎของคณิตศาสตร์หรือว่าหลักของคณิตศาสตร์หรืออะไรเงี้ยว่าควรจะต้องเป็นแบบไหนครับผมก็ได้ค้นพบกับคำนี้ครับลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าสมการใดก็ตามครับจะต้องเรียงลำดับตามนี้ครับผมขึ้นรูปให้ดูนี้เลยนะครับ เรียงไล่ลงมาเลยครับเริ่มต้นอันดับแรกก็คือวงเล็บ ถัดมาคือยกกำลังถัดมาคือคูณหรือหารและสุดท้ายจบที่บวกหรือลบครับบวกหรือลบอ่าออกเสียงผิดขอโทษครับบวกหรือลบนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเราเคยเรียนมาสมัยเด็กๆจำได้ไหมครับบอกว่าให้คิดในวงเล็บก่อนเสมอถูกไหมครับงั้นก็ตรงกับในลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์อันนี้เป๊ะๆเลยนะครับว่าวงเล็บเป็นอันดับแรกเลยถ้าเจอวงเล็บไม่ว่ากรณีไหนก็ตามเราต้องคิดในวงเล็บก่อนเข้าไปคิดอันอื่นถูกต้องไหมครับอ่ะแต่ในโจทย์ที่ตอนต้นขึ้นมาโจทย์ใหม่นี้นะครับห้าสิบบวกห้าสิบคูณสองมันไม่มีวงเล็บไหมครับเราก็เลยต้องมาดูข้อถัดไปครับจากวงเล็บปุ๊บถัดมาเป็นยกกำลังอันนี้ก็ไม่มีโอเคถัดไปลำดับที่สามคูณหรือหารและสุดท้ายบวกหรือลบเข้าใจไหมครับนั่นหมายความว่าเราต้องคิดคูณหารก่อนบวกลบเสมอในกรณีที่สมการไม่มีวงเล็บนั่นเองครับอ่า เข้าใจไหมครับมันเป็นแบบนั้นนะครับเราต้องคิดตามลำดับตามนี้เลยเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ครับห้าสิบบวกห้าสิบคูณสองเราต้องคิดข้างหลังก่อนครับห้าสิบคูณสองก่อนห้าสิบคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยแล้วค่อยมาคิดบวกด้านหน้าบวกอีกห้าสิบคำตอบคือหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองครั บ ถ้าสมการเป็นแบบนี้ไม่มีวงเล็บนะครับต้องตอบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้ามีวงเล็บจะอยู่หน้าหรือหลังไม่เกี่ยวกับไอ้ลำดับตรงนี้นะครับอ๋อก็เกี่ยวสิเพราะว่าที่บอกวงเล็บอยู่อันดับต้นเลยสมมติว่าวงเล็บอยู่ด้านหน้าวงเล็บห้าสิบบวกห้าสิบวงเล็บปิดอ่ะแบบเนี้ยครับเราต้องคิดตรงนี้ก่อนห้าสิบบวกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแล้วค่อยไปคูณสองทีหลังนะครับมันคือลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับเราจะไปเปลี่ยนแปลงกฎนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีวงเล็บก็ต้องคิดแบบนี้อย่างนั้นเท่านั้นนะครับอ่ะคราวนี้เราย้อนกลับมาตรงนี้ครับเครื่องคิดเลขกับมือถือทำไมมันถึงคิดได้ไม่เหมือนกันล่ะอ่าอ่าผมอธิบายอย่างนี้ครับการทำงานมันแตกต่างกัน ไม่ใช่คิดเลขเหมือนกันแต่การทำงานมันแตกต่างกันอันดับแรกเลยเครื่องคิดเลขกดมันจะไปตามที่เรากดนะครับส่วนมือถือสมาร์ทโฟนครับมันคือสมาร์ทโฟนมันฉลาดมันอัจฉริยะเขาคิดคำนวณให้แล้วนะครับอันดับแรกเลยเราดูอันนี้ไม่มีเครื่องคิดเลขอ่าใช่ครับคือเลขในมือถือนะครับเห็นไหมครับมีตัววงเล็บเราสามารถใส่วงเล็บให้เขาได้เพื่อให้สมการนั้นถูกต้องคำคิดออกมานั้นถูกต้องที่สุดนะครับเครื่องคิดเลขไม่มีนะครับมาดูการทำงานเครื่องคิดเลขก่อนนะครับเครื่องคิดเลขทำงานอย่างไรทำงานตามลำดับที่เรากดแค่นั้นครับ เราเห็นโจทย์นี้ขึ้นมาห้าสิบบวกห้าสิบคูณสองเวลาเรากดครับห้าสิบบวกห้าสิบตรงนี้ปุ๊บเขาคิดแล้วครับหนึ่งร้อย เขาไม่ได้รอสมการจบแล้วดูว่ามีวงเล็บไม่มีไม่มีครับแล้วกดเท่านี้ปุ๊บมันคิดแล้วหนึ่งร้อยจากนั้นเราคูณสองครับเขาคิดต่อเอาหนึ่งร้อยเมื่อกี้มาคูณสองต่อเป็นสองร้อย นี่คือการทำงานเครื่องคิดเลขครับทำตามลำดับเท่านั้นตามลำดับอย่างเดียวเลยไม่ไม่ไม่ได้แบบมีต้องคิดอะไรให้เราเลยนะครับตามลำดับที่เรากดเท่านั้นที่การทำงานเครื่องคิดเลขนะครับทีนี้ครับมาในมือถือนะครับในมือถือที่ผมบอกไปเขามีตัววงเล็บมาให้ถ้าเราต้องการจะทำในวงเล็บก่อนจะอะไรสามารถใส่วงเล็บได้เลยนะครับผมเขียนให้ดูวิธีอ่าห้าสิบ อ่าเมื่อกี้ผมว่าวงเล็บห้าสิบบวกห้าสิบเห็นไหมครับเราสามารถใส่วงเล็บได้แล้วคูณสองนี่อย่างนี้จะออกสองร้อยเห็นไหมครับเหมือนเป๊ะเลยนะครับนี่แหละคือความ smart ความฉลาดของมือถือนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่วงเล็บห้าสิบบวกห้าสิบอันเนี้ยมันคือแบบอ่าคำตอบคร่าวๆนะตอนนั้นแต่ถ้าเกิดว่าสมการมีต่อ เขาก็จะคิดคำนวณให้แล้วอ๋อโอเคมันไม่มีวงเล็บใช่ไหมต้องคิดคูณหารกับบวกลบปุ๊บเลยออกมาเป็นร้อยห้าสิบนะครับเป็นแบบนี้นั่นเองนะอย่างที่บอกมันคือสมาร์ทโฟนมันฉลาดเขาคิดให้นะครับนี่แหละการทำงานมันแตกต่างกันอันนี้คือเหมือนเขาประมวลผลให้เลยถ้ามีวงเล็บคิดคูณหารกับบวกลบอ่าถ้ามียกกำลังถ้ามีวงเล็บอะไรเขาก็จะจัดการให้เองอัตโนมัติอันนี้มันก็จะค่อนข้างชัวร์จะไม่ผิดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำในการใช้ เครื่องคิดเลขนะครับคือเราดูโจทย์นั้นแล้วเราต้องเป็นคนรู้ด้วยตัวเองครับห้าสิบบวกห้าสิบคูณสองเราเห็นแบบนี้เราควรต้องรู้ด้วยตัวเองว่าต้องเอาคูณมาคิดก่อนนะครับเมื่อเราเห็นโจทย์นี้ปุ๊บเราควรต้องกดแบบนี้ครับห้าสิบคูณสองก่อนเห็นไหมครับมันจะเป็นหนึ่งร้อยแล้วค่อยเอามาบวกกับห้าสิบข้างหน้านี่ครับเพราะฉะนั้นการใช้เครื่องคิดเลขแบบโบราณอย่างเงี้ย เรา ต้องเป็นคนคิดคำนวณเองต้องเป็นคน เรียงลำดับของการคิดเองนะครับว่าเป็นแบบไหนเจอโจทย์อย่างนี้ต้องรู้วงเล็บมาก่อนถ้ามีวงเล็บยกกำลังก่อนแล้วคูณหารแล้วบวกลบเป็นแบบนั้นนะครับส่วนถ้าเป็นอันนี้ไม่มีเลยพิมพ์เข้าได้เลยเดี๋ยวเขาคำนวณมาให้เองเลยนะครับนั่นแหละมันคือเหตุผลที่แตกต่างกันเราไปคิดเรียงจากซ้ายไปขวาอย่างเดียวไม่ได้ครับเขาเรียกว่าลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับมันเป็นแบบนี้เมื่อเรียงลำดับแบบนี้เราจะไปโกงไม่ได้เราจะไปเถียงไม่ได้เฮ้ยตัวนี้มันอยู่ซ้ายเราคิดจากซ้ายไปขวาตลอดไม่ได้ครับการคิดจากซ้ายไปขวาตลอดได้กรณีที่เป็นแบบนี้ครับเช่นห้าสิบคูณห้าสิบหารสองอ่าโอเคแบบนี้ครับมันคูณกับหารมันอยู่ในช่วงเดียวกันมันไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรเราอาจจะเริ่มคิดจากซ้ายเรียงไปขวาหรือไม่ก็ตอบได้สองคำตอบนะครับว่าเป็นอ่าอ่าคิดคูณก่อนค่อยเอามาหารหรือว่าหารก่อนแล้วค่อยคูณเนี่ยมันได้สองคำตอบนะครับใช่ไหมลองดูกันนะห้าสิบคูณห้าสิบ นี่ถ้าเครื่องถ้า ถ้าคิดเลขนี้คิดได้เท่านี้ครับห้าสิบคูณห้าสิบหารสองเฮ้ยอันนี้ออกมาเท่ากันนะครับ <laughs> หรือว่ามันเท่ากันแล้วห้าสิบหารสองคูณห้าสิบอ๋อ คือถ้าเป็นเครื่องหมายคูณกับหารเนี่ยไม่ว่าจะคิดอันไหนก่อนมีค่าเท่ากันอ๋อเออเออนี่ผมไม่รู้เลยเนี่ยผมเพิ่งรู้เพิ่งมากดตรงนี้นะครับเนี่ยอ่าแสดงว่าถ้าเป็นเครื่องหมายคูณกับหารนะไม่มีปัญหาจะคิดไหนก่อนหลังก็ได้มันออกมาได้เท่ากันหมดประมาณนั้นนะครับบวกลบก็ต้องเหมือนกันแน่ๆเลยคิดว่านะครับอ่าประมาณนั้นนะอ่ะจำไว้นะครับลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับผมพูดคำนี้บ่อยมากเพราะผมก็เพิ่งจำได้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมยังพูดผิดพูดถูกอยู่เลยนะครับลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับขึ้นตรงนี้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวงเล็บก่อนอันดับแรกครับต่อด้วยยกกำลังต่อด้วยคูณหรือหารและต่อด้วยบวกหรือลบนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเกิดไปเจอโจทย์อะไรที่เป็นแบบเนี้ยไม่ต้องเถียงกันให้มากความครับเจอคูณหารคิดก่อนเลยแล้วค่อยไปคิดบวกลบต่อทีหลังประมาณนั้นนะครับอ่าโอเค นั่นแหละที่คนเขาแบบเอ้ยเถียงกันมายกใหญ่เลยนะครับเรื่องนี้ว่าเฮ้ยเครื่องคิดเลขคิดได้แบบนี้มือถือคิดได้แบบนี้ต้องเป็นยังไงกันแน่นะครับมันมีคำนี้อยู่ครับลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับอ่าทำตามนี้เราจะไม่ผิดแน่นอนนะอ่าฝากไปแชร์ต่อบอกเพื่อนๆนะครับหรือไม่ก็เอาไปทำเล่นถามเพื่อนๆก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับได้สนุกได้เล่นกับเพื่อนได้ท้าทายเพื่อนแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับดีมากๆเลยนะโอเคห้าสิบคูณห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบบวกห้าสิบคูณสองคำตอบมันคือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่าเครื่องคิดเลขในมือถือถือว่าชนะไปนะครับส่วนเครื่องเลขโบราณนี้เราต้องรู้ด้วยตัวเองนะครับโอเคนะครับก็คือทริคดีๆเกี่ยวกับการคิดเลขอย่าเรียกว่าทริคดีเรียกว่าเป็นเป็นความรู้ดีกว่านะครับตรงนี้ถ้าถามว่าผมรู้ได้ไง <laughs> เผอิญตั้งใจเรียนนะครับ ห <laughs> ยอกๆเพิ่งมาเปิด Google ดูเมื่อกี้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับฝากไปบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับจะได้เข้าใจตรงกันเนาะเวลาเจอโจทย์อย่างนี้จะได้เคลียร์เวลาอ่าไม่แน่นะบางทีอาจจะมีออกข้อสอบนะครับเราอาจจะเป็นคนเดียวที่ตอบถูกนะครับบอกเพื่อนด้วยเพื่อนจะตอบถูกได้คะแนนไปร่วมกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกับวิดีโอหน้าครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมมีอะไรดีๆแบบนี้จะได้มาบอกต่อเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับโอ้ ตลกร้อยห้าสิบเนี่ยโอ้